สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาบอกข่าวสารทาง Epic Game นะครับ เป็นข่าวดีเลยก็ว่าได้นะครับ วันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับ เวลา ห้าทุ่มตรงนะครับ Epic Game ได้ทำการแจกเกม หนึ่ง เกมนะครับ แต่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับ เขายังไม่เปิดเผยนะว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับ ห้าทุ่มตรงนี้นะครับ ก็คือวันนี้แหละครับ เดี๋ยวผมปล่อยคลิปไปก็รอลุ้นกันนะครับ ว่าเขาจะแจกเกมอะไรนะครับ เพราะว่ายังไม่มีระบุบอกอะไรทั้งนั้นนะครับ แค่มีโพสต์ปักหมุดแค่โพสต์เดียวนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูครับ มันจะมีบอกวันเวลานะครับในการปลดล็อกนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้าเว็บไซต์รอกันเลยครับ เหมือนคนละครึ่งนะครับ เข้ารอกันเลยครับ รับรองคุณได้เกมเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ อาจจะมีล่มบ้างนะครับ เว็บล่มโปรแกรมล่มนะครับ ก็ว่ากันไปครับ ใครที่รับทางโทรศัพท์ก็รับได้นะ แต่ก็ต้องมีปัญหาเกี่ยวกับการที่แบบเข้าเว็บอาจจะช้าอาจจะอืด เพราะว่าคนเข้ากันเยอะนะครับ เข้ากันทั่วโลกอ่ะ ผมบอกแค่นี้ก็รอลุ้นกันนะครับ อ่า พอคุณถึงหน้านี้ใช่ไหมคุณจะสังเกตนะครับ เขาจะมีบอกวันเวลานะครับสามชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ แล้วเรากดเข้าไปครับ เขาจะมีบอกรายละเอียดต่างๆนานานะครับ เทศกาลลดราคาส่งท้ายปีของ Epic Games Store จะกลับมาในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ซึ่งจะมาพร้อมกับส่วนลดมากมาย และแจกเกมฟรี สิบห้า วันเพื่อเป็นของขวัญให้กับคุณ ก็ไม่ต้องรีบเฉพาะวันนี้ก็ได้ครับ วันอื่นก็ได้ครับ เขาให้ต้อง สิบห้า วันเลยนะครับ พอเลื่อนลงมานะครับ เขาจะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ นี่นะครับ โดยทีมงาน Epic Games Store เรากำลังเตรียมพร้อมสำหรับเทศกาลแห่งการให้เทศกาลลดราคารื่นเริงที่สุดของปีนะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับ ก็คือเราจะแจกเกมฟรีนะครับ เป็นเวลา สิบห้า วันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเกิดวันนี้คุณไม่ได้รับก็รับวันอื่น วันถัดๆไปจนถึงวันที่เขากำหนดนะครับ แต่อย่าลืมแบบว่าลืมไปเลยแล้วกันอ่ะ คุณก็อาจจะไม่ได้เกมนั้นนะครับ โอเค ผมก็มาบอกคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้แล้วครับ แต่เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นเกมอะไรกันนะครับ ผมก็ลุ้นอยู่นะว่าน่าจะเป็นเกมที่ดีนะครับ <laughs> ที่แบบว่าพวกเราสามารถเล่นกันได้ครับ แล้วรู้สึกแบบว่าทางเขาแจกมาแล้วเราไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เหมือน จี ที เอ อย่างเงี้ย บางคนรอมาหลายปีนะ ไม่มีตังคงตังซื้ออย่างเงี้ย ก็รอจนทางค่าย Epic Game แจกนะครับ ก็ว่ากันนะครับว่าจะแจกอะไรก็ค่อยมาดูกันในวันที่ สิบเจ็ด เวลา ห้าทุ่มก็คือวันนี้นะครับ โอเคครับ หวังว่าข่าวสารนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่พี่ๆน้องทุกคนด้วยนะครับ โอเคครับคำพูดจาใดไม่สุภาพมาในที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน อ้า ผมลืมบอกอีกข่าวหนึ่งไปนะครับ เออคือก่อนหน้านี้นะครับ มันมีข่าวลือว่าทาง Epic Game แจก สิบห้า เกมนะครับ เรียกรายชื่อเป็นเกมระดับ A ทั้งนั้นเลยครับ ไม่ใช่ข่าวจริงนะ มันเป็นแค่ข่าวลือนะครับ อันนี้ครับข่าวจริงเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับ